สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ้านบิว แหล่งรวมไอเดียบ้านสวย ที่จะช่วยคุณได้รับแรงบันดาลใจสำหรับบ้านในฝันของคุณสำหรับวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับไอเดียบ้านโมเดิร์นมินิมอลที่ออกแบบมาเพื่อความเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยเสน่ห์ของดีไซน์ที่อยู่สบาย และกลมกลืนไปกับธรรมชาติ บ้านสไตล์นี้ไม่ได้เน้นแค่ความสวยงาม แต่ยังให้ความรู้สึกอบอุ่นโปร่งโล่ง และช่วยให้ชีวิตประจำวันของเราสบายขึ้นกว่าเดิม พร้อมแล้วใช่ไหมคะ ไปดูกันเลยว่าบ้านสไตล์นี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง บ้านไม่ใช่แค่ที่อยู่อาศัย แต่คือพื้นที่ที่เติมเต็มความสุขและสะท้อนตัวตนของเรา บ้านสไตล์โมเดิร์นมินิมอลจึงเป็นคำตอบของการใช้ชีวิตที่เรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยรายละเอียดที่ลงตัว เสน่ห์ของบ้านสไตล์นี้คือความโปร่งโล่งที่ให้ความรู้สึกผ่อนคลาย วัสดุที่เลือกใช้ช่วยสร้างบรรยากาศอบอุ่นและการออกแบบที่เน้นการอยู่สบาย ไม่ว่าจะเป็นแสงธรรมชาติที่ส่องผ่านเข้ามา หรือการเปิดพื้นที่ให้ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากที่สุด บ้านสไตล์มินิมอลไม่ได้หมายถึงความว่างเปล่า แต่คือการจัดสรรพื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทุกองค์ประกอบถูกเลือกมาอย่างใส่ใจ เพื่อให้ทุกมุมของบ้านเป็นพื้นที่ที่ได้ใช้งานได้จริง และยังคงไว้ซึ่งความงามที่ไร้กาลเวลา ถ้าคุณกำลังมองหาแรงบันดาลใจในการสร้างบ้านทั้งที่สวยงามและน่าอยู่ วันนี้จะพาคุณไปชมไอเดียบ้านสไตล์โมเดิร์นมินิมอลที่เรียบง่ายและมีเสน่ห์ในทุกมิติ บ้านคือสถานที่ที่เราใช้เวลาในแต่ละวันมากที่สุด และสำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านในฝันที่ให้ทั้งความสบายตาและความอบอุ่น บ้านสไตล์โมเดิร์นมินิมอลคือคำตอบที่ลงตัวที่สุด ด้วยดีไซน์ที่เรียบง่ายใช้เส้นสายที่ชัดเจนและโปร่งโล่งทำให้บ้านดูกว้างขึ้น สบายตาขึ้นและช่วยให้การใช้ชีวิตในบ้านเป็นไปอย่างราบรื่น ทุกพื้นที่ถูกออกแบบมาเพื่อการพักผ่อนที่แท้จริง โทนสีขาวสะอาดตาผสานกับวัสดุไม้ธรรมชาติ ให้ความรู้สึกผ่อนคลายและอบอุ่น แสงธรรมชาติที่ส่องเข้ามาผ่านกระจกใสบานใหญ่ทำให้บรรยากาศภายในดูสดชื่นและโปร่งสบาย พื้นที่กลางแจ้งถูกออกแบบให้สามารถนั่งเล่นรับลม หรือเปิดประตูออกไปสัมผัสธรรมชาติได้อย่างลงตัว มินิมอลไม่ได้เป็นแค่สไตล์การออกแบบ แต่เป็นแนวคิดที่ให้เราเลือกเก็บเฉพาะสิ่งที่จำเป็น และลดทอนสิ่งที่ไม่จำเป็นออกไป เหลือเพียงความสมดุลระหว่างความงาม และประโยชน์ใช้สอย ที่ทำให้ทุกมุมของบ้านเป็นพื้นที่ที่ใช้งานได้จริง และยังคงไว้ซึ่งความรู้สึกสงบและผ่อนคลายค่ะ บ้านที่ดีไม่จำเป็นต้องใหญ่โตหรูหราเสมอไป แต่บ้านคือที่ที่ทำให้เรารู้สึกสบายใจทุกครั้งที่ได้กลับมา บ้านสไตล์โมเดิร์นมินิมอลเป็นตัวเลือกที่หลายคนหลงรักเพราะมันผสานระหว่างความเรียบง่ายความอบอุ่นและฟังก์ชันที่ลงตัว เสน่ห์ของบ้านมินิมอลอยู่ที่การลดทอนสิ่งที่ไม่จำเป็น แต่ยังคงไว้ซึ่งความสวยงามและการใช้งานที่สมบูรณ์แบบ โครงสร้างที่ดูเรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยรายละเอียดที่คิดมาอย่างดี พื้นที่เปิดโล่งช่วยให้บ้านดูกว้างและโปร่งสบาย ความรู้สึกอิสระและผ่อนคลายให้กับผู้อยู่อาศัย การเลือกใช้วัสดุธรรมชาติอย่างไม้และกระจกโปร่งแสง ช่วยให้แสงอ่อนๆส่องเข้ามาภายในบ้าน เชื่อมโยงพื้นที่ภายในและภายนอกให้กลมกลืนกัน ผนังสีขาวสะอาดตา เสริมด้วยเฟอร์นิเจอร์น้อยชิ้นที่คัดสรรมาอย่างลงตัว ทำให้ทุกมุมของบ้านดูอบอุ่นและใช้งานได้จริง บ้านมินิมอลไม่ได้เป็นเพียงแค่สไตล์ แต่คือแนวคิดของการใช้ชีวิตที่เรียบง่ายและมีความหมาย ทุกตารางเมตรของบ้านถูกออกแบบมาเพื่อให้ใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ โดยไม่มีสิ่งใดเกินจำเป็น และในขณะเดียวกัน การเสริมสร้างบรรยากาศที่น่าอยู่และรู้สึกผ่อนคลายได้ในทุกวันค่ะ ในยุคที่ความเรียบง่ายกลายเป็นหัวใจสำคัญของการใช้ชีวิต บ้านสไตล์โมเดิร์นมินิมอลจึงเป็นทางเลือกที่ตอบโจทย์ได้อย่างสมบูรณ์แบบ บ้านที่ไม่ได้เน้นแค่ความสวยงาม แต่ยังคงไว้ซึ่งฟังก์ชัน และสร้างบรรยากาศที่อบอุ่นและน่าอยู่ เส้นสายที่คมชัดการใช้โทนสีขาวสะอาดตา ผสมผสานกับวัสดุไม้ธรรมชาติทำให้บ้านดูสบายตาและมีเสน่ห์ที่ไม่ต้องปรุงแต่งมากมาย กระจกใสบานใหญ่ช่วยให้บ้านดูกว้าง โปร่งโล่ง และเปิดรับแสงธรรมชาติได้อย่างเต็มที่ การออกแบบที่เน้นพื้นที่เปิดโล่งทำให้เกิดการไหลเวียนของอากาศที่ดี เชื่อมต่อพื้นที่ภายในกับธรรมชาติภายนอกได้อย่างลงตัว ทุกองค์ประกอบของบ้านถูกออกแบบมาให้ใช้งานได้จริงลดความซับซ้อน เพื่อให้ทุกมุมของบ้านเป็นพื้นที่ที่สามารถใช้ชีวิตได้อย่างผ่อนคลาย บ้านมินิมอลไม่ใช่แค่เทรนด์แต่เป็นแนวคิดที่สะท้อนความเรียบง่ายที่สมดุล บ้านที่ไม่ใช่มีสิ่งใดมากเกินไป และไม่มีสิ่งใดน้อยเกินไป ทุกอย่างลงตัวอย่างพอดี เพื่อให้บ้านเป็นสถานที่แห่งความสุขที่แท้จริง บ้านสไตล์โมเดิร์นมินิมอลที่ออกแบบมาอย่างเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยเสน่ห์ของความอบอุ่น ผสมผสานระหว่างโครงสร้างที่ดูทันสมัย กับวัสดุธรรมชาติอย่างลงตัว พื้นที่เปิดโล่งโปร่งสบายด้วยกระจกบานใหญ่ที่เชื่อมต่อภายในและภายนอกเข้าหากัน รับแสงธรรมชาติได้ตลอดทั้งวัน เส้นสายของบ้านเรียบง่าย แต่แฝงไปด้วยความประณีตในทุกรายละเอียด ระเบียงไม้ที่ทอดยาวออกไปเป็นมุมพักผ่อนที่ให้ความรู้สึกผ่อนคลาย สวนสีเขียวรอบบ้านช่วยเพิ่มความสดชื่น และกลมกลืนไปกับบรรยากาศโดยรอบ ภายในตกแต่งแบบมินิมอลเน้นโทนสีขาว และงานไม้ที่ให้สัมผัสอ่อนโยน เฟอร์นิเจอร์น้อยชิ้นแต่ใช้งานได้จริง ทุกมุมของบ้านถูกออกแบบมาเพื่อรองรับไลฟ์สไตล์ที่ต้องการความสงบและความสมดุล บ้านที่เรียบง่ายแต่เปี่ยมไปด้วยความอบอุ่น น่าอยู่สุดๆไปเลยใช่ไหมคะ บ้านสไตล์โมเดิร์นมินิมอลที่ออกแบบมาเพื่อความเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยความรู้สึกอบอุ่นและน่าอยู่สุดๆ โครงสร้างบ้านเน้นเส้นสายที่สะอาดตาใช้โทนสีขาวเป็นหลัก ตัดกับวัสดุไม้ที่ช่วยเพิ่มความเป็นธรรมชาติ กระจกบานใหญ่รอบตัวบ้านเปิดรับแสงธรรมชาติได้อย่างเต็มที่ เชื่อมต่อภายในกับภายนอกได้อย่างลงตัว ระเบียงไม้กว้างขวาง เป็นพื้นที่พักผ่อนสุดชิล เหมาะสำหรับจิบกาแฟยามเช้า นั่งเล่นรับลมที่เย็นสบายสุดๆ ภายในบ้านโปร่งโล่งด้วยดีไซน์ Open Plan ที่ช่วยให้ทุกฟังก์ชันใช้งานได้อย่างลื่นไหล การตกแต่งเน้นเฟอร์นิเจอร์น้อยชิ้น แต่เลือกใช้วัสดุที่มีคุณภาพ ให้ความรู้สึกอบอุ่นและผ่อนคลาย พื้นที่สีเขียวรอบบ้าน เติมความสดชื่นให้กับชีวิต เหมือนได้อยู่ใกล้ชิดธรรมชาติในทุกวัน นี่แหละคือเสน่ห์ของบ้านโมเดิร์นมินิมอลที่เน้นทั้งความเรียบง่ายดูดี และอยู่สบายสุดๆเลยค่ะ ลองจินตนาการถึงบ้านในฝันของคุณ บ้านที่ออกแบบมาเพื่อให้คุณได้สัมผัสกับความเรียบง่าย สงบ และลงตัวกับธรรมชาติ บ้านสไตล์โมเดิร์นมินิมอลที่ใช้เส้นสายเรียบง่าย แต่เต็มไปด้วยรายละเอียดที่สวยงาม มองไปที่ฟาสาดของบ้าน ถูกออกแบบให้โปร่งโล่งด้วยกระจกบานใหญ่ เปิดรับแสงธรรมชาติในทุกช่วงเวลา สร้างแบบเส้นตรงช่วยให้บ้านดูกลมกลืนไปกับบรรยากาศรอบข้าง สีขาวสะอาดตาตัดกับงานไม้โทนอุ่น ช่วยเพิ่มความรู้สึกอบอุ่นและผ่อนคลาย พื้นที่ระเบียงกว้างขวาง เชื่อมต่อกับสวนสีเขียว ให้คุณได้เวลาพักผ่อนในช่วงเช้าและจิบกาแฟยามบ่าย พร้อมรับลมธรรมชาติที่พัดผ่าน นั่งเล่นออกแบบแบบ Open Plan ให้ทุกมุมของบ้านดูกว้างขวาง โปร่งสบายและไร้กำแพงขวางกั้น ไม่ว่าคุณจะชอบบ้านโทนขาวสะอาดหรือบ้านสีดำให้ดูโมเดิร์นขึ้นบ้านเหล่านี้ล้วนให้ความรู้สึกที่เรียบง่าย แต่มีเสน่ห์อยู่ในทุกมุมมอง และนี่คือเสน่ห์ของบ้านสไตล์โมเดิร์นมินิมอลที่ไม่ต้องเยอะแค่พอดี ก็สวยได้แบบไร้กาลเวลาค่ะ บ้านสไตล์โมเดิร์นมินิมอลที่เน้นเส้นสายเรียบง่ายแต่เต็มไปด้วยความอบอุ่นและความน่าอยู่ โครงสร้างที่โปร่งโล่งผสานงานไม้ปูนเปลือยทำให้บ้านดูเป็นธรรมชาติและกลมกลืนกับบรรยากาศรอบๆข้าง กระจกบานใหญ่ช่วยเปิดรับแสงธรรมชาติ สร้างความรู้สึกผ่อนคลายเชื่อมต่อกับพื้นที่ภายนอก ไม่ว่าจะเป็นสนามหญ้ากว้างหรือวิวภูเขาที่ทอดตัวอยู่ใกล้ๆ มุมระเบียงไม้กว้างขวางกลายเป็นพื้นที่พักผ่อนที่ให้ความรู้สึกผ่อนคลาย เหมาะสำหรับนั่งเล่นจิบกาแฟยามเช้า หรือพักสายตากับวิวธรรมชาติที่อยู่ตรงหน้า ฟังก์ชันการออกแบบที่ดูเรียบง่ายแต่ลงตัว ช่วยให้บ้านดูโปร่งสบายไม่อึดอัด การใช้โทนสีขาว ครีมและน้ำตาลไม้ เพิ่มบรรยากาศที่อบอุ่นน่าอยู่ทำให้รู้สึกว่านี่แหละคือบ้านในฝันที่หลายคนอยากมีไว้ในครอบครองค่ะ บ้านในฝันที่เต็มไปด้วยเสน่ห์ของความเรียบง่าย แต่มีเสน่ห์น่าหลงใหล สไตล์โมเดิร์นมินิมอลที่เน้นเส้นสายสะอาดตา ใช้วัสดุธรรมชาติผสมผสานกับความทันสมัยอย่างลงตัว พื้นที่เปิดโล่ง เชื่อมต่อภายในสู่ภายนอกด้วยผนังกระจกบานใหญ่ ให้แสงธรรมชาติส่องเข้ามาได้อย่างเต็มที่ ทำให้บ้านดูกว้าง โปร่งและสบายตา พื้นระเบียงไม้ทอดยาว ล้อมรอบด้วยสนามหญ้าเขียวขจี กลายเป็นพื้นที่พักผ่อนกลางแจ้งที่แสนอบอุ่น ไม่ว่าจะนั่งจิบกาแฟยามเช้า หรือนอนเอกเขนกในช่วงบ่าย ก็ทำให้รู้สึกสบายผ่อนคลาย เหมือนอยู่รีสอร์ทส่วนตัว หลังคาแบนเรียบพร้อมชายคายื่นยาวออกมา สร้างร่มเงาให้กับพื้นที่นอกบ้าน เพิ่มความสะดวกสบายแม้อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ เฟอร์นิเจอร์ เน้นดีไซน์เรียบง่ายโทนสีอบอุ่น ให้ความรู้สึกสงบและผ่อนคลาย พื้นที่ใช้สอยทุกมุม รับการออกแบบอย่างชาญฉลาด ตอบโจทย์การใช้ชีวิตแบบมินิมอลที่มีฟังก์ชันครบครัน นี่คือบ้านที่ผสมผสานความเรียบง่าย และความหรูหราไว้อย่างลงตัว บ้านในฝันที่หลายคนใฝ่หา เพื่อการใช้ชีวิตที่สงบสุข และเต็มไปด้วยความอบอุ่นในทุกๆวันค่ะ บ้านสไตล์โมเดิร์นมินิมอลแบบนี้ไม่ใช่แค่ความสวยงาม แต่ยังออกแบบมาให้เหมาะกับไลฟ์สไตล์ที่เรียบง่ายและอยู่สบายสุดๆ ถ้าคุณชอบไอเดียบ้านแบบนี้ และอยากได้แรงบันดาลใจเพิ่มเติมสำหรับบ้านในฝันของคุณ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องบ้านบิวไว้เลยนะคะ เราจะพาคุณไปชมไอเดียบ้านสวยๆ อีกมากมาย ที่ทั้งน่าอยู่และอบอุ่น และตอบโจทย์การใช้ชีวิตแบบโมเดิร์น แล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ